วันนี้เราจะมาแก้ อาการเปิดแอร์ แอร์มีความเย็นแต่มันรู้สึกว่าอึดอัดไม่สดชื่นนะฮะ มันเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง บางที วิ่งไวๆ เราเร่ง ตัวนี้เยอะๆเร่งความเย็นนะฮะเร่งไป ลมมันก็เย็นนะฮะ ลมเย็นแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดชื่นมันอึดอัด ก็ ผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะตัวนี้ตัวปรับความเย็นนะครับอันนี้เป็นพัดลม แต่นี้ปรับความเย็นเราจะเปลี่ยนตัวนี้ ก็ ซื้อตัวนี้มานะฮะเขาเรียกว่า เป็นวอลลุ่มแอร์นะฮะตัว ก็คือตัวนี้ อันนี้สั่งมาจากออนไลน์นะฮะก็ประมาณ เกือบ400ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูว่ามันจะใช้การได้ไหม แต่เราต้องถอดพวกนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับ จะมีน็อตอยู่ใต้นี้ จริงๆมันมี2ตัวนะฮะแต่มัน หาย น็อตมันหลุดไปรูมันหลวม แล้วก็ใช้วิธี ดึง ออกมาตรงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีปลั๊ก ไฟนะฮะตรงนี้ เราถอดปลั๊กตรงนี้ออก นี่ครับ เนี่ยปลั๊ก คือปลั๊กพวกนี้นะครับ อันนี้จะเสียบตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเสียบอันนี้ แล้วก็มีตัวล่าง จะเสียบอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็ตัวนี้ มันจะมีสายเหมือนเป็นสายสลิงนะฮะสำหรับ ปรับ ช่องแอร์นะครับให้ลมมันออกซ้ายขวาเราจะต้องไปปลดสายสลิงก่อนนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีสายสลิงเราต้องไปปลดสายสลิงตรงนี้ก่อนนะฮะ โดย มุดเข้าไป เนี่ยเห็นไหมฮะ ลวดสลิงสีน้ำเงินตัวนี้เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมี สายตรงนี้อีกนะฮะนี่ สายเส้นนี้เราต้องถอดสายเส้นนี้ออกมันจะอยู่ข้างใน นี่ครับนะ แกะสายข้างในออก เนี่ย แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้2ตัวนะครับตัวบน2ตัวถอดน็อตออก มีปลั๊ก2อันนะครับ มีน็อตอยู่2ตัวนะครับเป็นตัว ล็อกสไลด์ อันนี้ เดี๋ยวผมจะลองล้างให้ดูก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เก่ามากก็ลองล้างดูอันนี้ผมซื้อมาใหม่ ก็ไม่ตรงรุ่นนะครับ รถผมมัน EE 101แต่อันนี้เป็นสไลด์ของ EE 92รุ่นเก่ากว่านะฮะแต่เราต้องมาดัดแปลง นะครับ ถ้าจะใส่มันต้องดัดแปลงนิดหน่อย แต่ตอนนี้ของใคร ที่ยังไม่เก่ามาก อาจจะแค่ ล้างทำความสะอาด อย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยน ต้องเอาพลาสติกตัวนี้ออกก่อน มันเป็นแค่ เหล็กตัวยึดพับไว้เฉยๆนะครับ ใช้ไขควงงัดก็ออก มันเก่ามากนะฮะ มองไม่เห็นทองแดงเลย เราจะใช้ทินเนอร์ 100% นะครับ ล้าง ใช้น้ำยาล้างวอลลุ่มอะไรต่างๆ ใช้ไม่ได้นะฮะ ทินเนอร์จะดีกว่านะ อันนี้จะมีเขี้ยวโผล่ขึ้นมานะครับ ต้องระวังนะฮะ อย่าให้เขี้ยวมัน งอ ตารางก็จะมีเขี้ยวอีก2เขี้ยวนะฮะ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่ต้องถอดมาล้างแบบนี้ใช้สเปรย์ฉีดเข้าไปก็ได้ แต่มันฉีดไม่ถึงนะครับเพราะว่าตัวสไลด์มันอยู่ลึก ก็ฉีดได้แค่แต่ภายนอกมันเข้าไม่ถึง เสร็จแล้วก็ประกอบอย่างเดิม แล้วก็อย่าลืมขัดตัวปลั๊กด้วยนะครับ ส่วนของผมนี่ จะเปลี่ยนเอาของใหม่ใส่นะฮะเพราะว่าของเก่าที่ล้างเมื่อสักครู่นี้มัน เก่ามากมองไม่เห็นทองแดงเลย เราก็ต้องดัดแปลงนะครับ เปลี่ยนจากตัวเก่า เอากรอบมันมาใส่กับตัวใหม่ ตัวนี้ที่ซื้อมามัน คนละรุ่นกัน ไอตัวพลาสติก นี่มันจะแน่นหน่อยเข้าไม่ได้นะเราต้องถอดตัวพลาสติกออกก่อน ก็โดยการใช้คัตเตอร์ ตัดพลาสติกนะครับตัดไอ้ตรงปุ่มกลมๆเล็กๆเนี่ย เพราะมันเป็นตัวยึดกับเหล็กไม่งั้นเอาไม่ออก มันเหมือนกับมีเหล็กล็อกไว้ ดึงไม่ออกนะครับ ส่วนปลั๊กมันจะไม่เหมือนของเดิมนะครับมันไม่ตรงแล้วก็ต้องเอาของเดิมมาใส่ เราต้องเปลี่ยนสาย สีส้มไว้สีส้ม สีเหลืองไว้สีเหลืองเหมือนกันนะครับ แค่เปลี่ยนปลั๊กเฉยๆ ก็หลังจากที่ เราเปลี่ยนปุ่มนี้ ผมก็ ทดลองขับไป ตอนนี้ก็ประมาณ 2 อาทิตย์ได้แล้วนะ ลองสังเกตดูว่า เวลามันมีความเย็นแล้วมันอึดอัดไหม ปรากฏว่าไม่อึดอัดนะฮะ แอร์เย็นดี นะครับ เพราะว่าเราขยับ มากขยับน้อยเนี่ย มัน แอร์ก็ทำงานดีนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ ฉะนั้นใครที่ รู้สึกว่า เวลามัน อึดอัด นะครับ ขับรถไปเปิดแอร์แล้วมันหายใจไม่ค่อยคล่อง นั่นก็คือ แอร์มัน ติดติดดับดับๆนะฮะความเย็นนะครับ ไม่เกี่ยวกับพัดลมนะฮะพัดลมก็เป่าอากาศเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าการปล่อยน้ำยาแอร์มันขาดช่วงติดติดดับดับๆประมาณเนี้ย นะฮะ ก็ลอง เปลี่ยนตัวนี้ดู หรือว่าของใครที่ รถยังไม่นานเท่าไหร่นะ ยังไม่ถึง 10 ปีเราก็แค่ ล้าง ถอดมาล้างก็ได้นะฮะ ฝุ่นมันอาจจะเข้าไปจับ แต่ถ้าของใครรถที่เกิน 20 ปีไปแล้ว ก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ ก็จากการทดลองขับมาก็โอเคนะครับ ใช้ได้เลย ลอง ทำดูนะครับ
อย่าเรียกลุงได้ไหม ขออภัยมันทำใจไม่ได้ เรียกพี่จะเป็นไร คิดยังไงถึงมาเรียกลุง